ถ้า mentor จีจี้อยากไปเชียงราย mentor จีจี้จะเบนเข็มไปภาคใต้แล้วจะเจอเชียงรายไหมคะ นี่คือคำถามแบบนะคะแบบ ง่ายๆนะคะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าเราปรารถนาสิ่งใดเราต้องทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับความปรารถนาของเราค่ะถ้า mentor จีจี้อยากไปเชียงราย mentor จีจี้ต้องตีตั๋วเครื่องบินตีตั๋วรถไฟตีตั๋วนะคะในเรื่องราวรถทัวร์หรือแม้กระทั่งขับรถขึ้นไปภาคเหนือเท่านั้นค่ะถึงจะพบเชียงราย นี่คือสิ่งที่หลายๆคนนะคะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ตนเองปรารถนาค่ะแล้วมันจะได้ไหมล่ะคะความปรารถนาที่ตนเองต้องการนะคะแบบง่ายๆธรรมชาติก็เป็นเฉกเช่นเดียวกันวันนี้ mentor จีจี้พูดในเพจนะคะกูรูกูรู้ทุกเรื่องเรื่องราวของการที่ต้องการเป็นนักร้องนะคะรางวัลถ้วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่ชนะเลิศนะคะไม่ว่าจะเวทีไหนก็ตามการที่คุณจะต้องเข้าสู่นะคะในเวทีการแข่งขันการเป็นนักร้องจนกระทั่งได้รับถ้วยรางวัลนั้นน่ะคุณจะต้องทุ่มเทเวลาในการซ้อมการร้องเพลงค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นการร้องนะคะกับเพื่อนที่เล่นในวงดนตรีเดียวกันการซ้อมต่อหน้านะคะครูอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในการที่ร้องเพลงนะคะแล้วต้องซ้อมชนิดที่ว่านะคะเป็นเหมือนว่าเป็นนักร้องมืออาชีพแล้วเท่านั้นค่ะคุณถึงจะมีความมั่นใจเป็นศิลปินของความเป็นนักร้องอย่างเต็มที่ถึงจะขึ้นเวทีประกวดและก็ร้องเพลงแข่งขันกับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนะคะถ้าเมื่อไหร่คุณซ้อมจนกระทั่งนะคะเวทีนะคะเป็นของคุณและคณะกรรมการเห็นว่าคุณนะคะมีความเป็นศิลปินการเป็นนักร้องที่นะคะเหนือชั้นกว่าคู่แข่งคนอื่นๆแล้วก็นั่นแหละคุณก็ไปคว้าถ้วยรางวัลได้เลยนะคะเหมือนตอนนี้ศิลปินนะคะเมืองไทยที่ไปโด่งดังต่างชาติไม่ว่าน้องมิลลินะคะทำในเรื่องนำในเรื่องเรานะคะเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะหรือแอโรบิกนะคะบนเวทีโลกหรือนำนะคะข้าวเหนียวมะม่วงไปกินบนเวทีโลกนั่นเพราะว่าน้องเขาก็ซ้อมนะคะการแสดงก่อนไปแสดงจริงเมื่อถึงเวลาแสดงจริงนะคะมันก็ชิลๆเข้าใจไหมคะนี่ก็เปรียบเหมือนเดียวกันนะคะในเรื่องราวของความสำเร็จในชีวิตเราค่ะมันก็ต้องซ้อมก่อนซ้อมที่จะต้องประสบความสำเร็จซ้อมนะคะให้มีความรู้สึกว่าเมื่อนะคะชีวิตฉันประสบความสำเร็จฉันจะรู้สึกอย่างไรก็ใช้ความรู้สึกตรงนั้นแหละนะคะมาใช้เลยในปัจจุบันนี้เพราะจิตจะได้รู้ว่าอ๋อนี่นะคะคือเขาจิตเขาไม่รู้อดีตจิตเขาไม่รู้อนาคตอันนี้เป็นสิ่งเรื่องของการอยู่ในปัจจุบันขณะนะคะปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงปัจจุบันขณะคือ now Now คือตอนนี้นะคะไม่ได้ไปกังวลอดีตนะคะก็คืออดีตมันไม่กลับมาแล้วนะคะแล้วก็มันก็ไม่อยู่จริงละในปัจจุบันนี้ไม่กังวลในอนาคตเพราะอนาคตยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับมันนะคะอย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับมันอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยสติสัมปชัญญะอย่างแท้จริงว่าคุณปรารถนาอะไรจง action นะคะให้ตรงกับนะคะสิ่งที่คุณปรารถนานะคะที่จะเป็นนั้นๆแล้วแต่ละคนไม่ต้องไปเลียนแบบนะคะไม่ต้องไปก๊อปปี้นะคะเลียนแบบแล้วก๊อปปี้ในเรื่องราวทีท่านะคะท่าทางของคนอื่นเพราะยังไงนะคะมันก็นะคะไม่มีความสุขแน่นอนนะคะให้คุณก๊อปปี้ให้เหมือนอย่างไรคุณก็อยู่ใต้นะคะก็เหมือนกับคุณก็เป็นเงาเขาอยู่ดีเข้าใจไหมคะก็ยังเป็นเงาคนอื่นอยู่ดีดังนั้นน่ะทุกๆคนก็ต้องมีแสงของตัวเองแล้วไม่ต้องไปห่วงนะคะแสงของตัวเองยังไงก็เป็นแสงอยู่วันค่ำและเป็นแสงที่จะเยียวยาคนอื่นที่ไม่มีแสงแบบเรานึกออกยังคะดังนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนเกิดบนโลกใบนี้เนี่ยเพื่อที่จะเยียวยาคนทั้งโลก คุณฟังไม่ผิดนะคะเพราะหนึ่งเดียวในโลกก็คือตัวเราแต่ละคนเมื่อเราตระหนักรู้คุณค่าของตัวเองเราจะพบนะคะแสงสว่างและปัญญาของตัวเองที่มันสว่างไสวและลุกขึ้นมานะคะทำหน้าที่เยียวยาคนทั้งโลกคนทั้งโลกก็จะมาอุดหนุนตัวเราทั้งหมดนะคะและถ้าแต่ละคนบนโลกใบนี้นะคะลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองไม่เกรงใจใครนะคะเป็นผู้ที่เยียวยานะคะในคนอื่นที่มีไม่เหมือนเรานะคะความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือจึงมาสู่เราทุกๆคนนะคะคนทั้งโลกมาอุดหนุนเราเราก็ไปอุดหนุนคนอื่นเข้าใจไหมคะนี่เป็นเรื่องราวของการแลกเปลี่ยนทางปัญญาของการเป็นมนุษย์ค่ะที่รัก ขอให้ทุกคนโชคดี